สงสัยเรื่องของบิ๊กโจ๊กจะต้องลุ้นกันไปอีกยาวหลายตลบ เมื่อในวันนี้ไม่มีใครยอมใคร ก็คงต้องเป็นหน้าที่ของศาลที่จะตัดสินออกมาให้รู้ดำรู้แดงกันไป แต่ที่น่าดีใจแทนบิ๊กโจ๊กเห็นจะเป็นเรื่องที่ตัวเขาเองมีกุนซือมือหนึ่งทางด้านกฎหมายของประเทศไทยถึงสามคน มีความเห็นที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าการนำหลักฐานไปสู้ในศาลปกครองของบิ๊กโจ๊กจะนำมาซึ่งความยุติธรรมที่แท้จริง เพราะเชื่อได้ว่ามีความเห็นตรงข้ามกับคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมที่ตัดสินออกมาก่อนหน้านี้ มิตรแท้ในยามยากของบิ๊กโจ๊กไม่ได้มีแค่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่ยังมีดอกเตอร์วิษณุเครืองามนักกฎหมายระดับราชสีห์คู่บารมีเก้านายกสิบสามรัฐบาลและอัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสที่เห็นพ้องเป็นเสียงเดียวกัน
พอคำการวินิจฉัยอุทธรณ์เขาพิจารณามาแล้วเนี่ยนะ อ่าก็ นายกเศรษฐาก็ต้องนำความกราบบังคมทูล ให้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พ้นจากหน้าที่นะ
ค่ะ
ก็พอพ้นมันถึงจะพ้นจริงๆ นะ ตอนนี้มันยังไม่พ้นนะครับอันนี้ก็เป็น ทำไปตามกระบวนการ ส่วน โจ๊กก็ก็ต้องสู้ไปตามกระบวนการ เพราะว่าตอนนี้มันยังมีศาลปกครองสูงสุดนะอีกนะ
อืม
ก็ยังไม่แน่หรอกอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้ ถ้ามีศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกายังไม่เหมือนกันเลย นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในใน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะนี้ก็เป็นเพียงแต่ฝ่ายบริหาร ฝ่ายบริหารไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติกตลนะครับหรือว่าไอ้ไอ้ คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเนี่ยมันก็อยู่ฝ่ายบริหารนั่นนะ ฝ่ายบริหารจริงๆแล้วมันก็
อืม
น่าจะมีการพูดจาคุยกันบ้างนะ อันนี้แต่เราไม่รู้ไม่เห็นเนี่ย
มันตกลงกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าไอ้ที่ผ่านชีวิตมาเนี่ยมันก็คุยกันมันก็ขอกันมันก็เอื้อกันอะไรต่างๆอยู่ตลอดเวลาแต่ในเรื่องของ ตุลาการศาลปกครองสูงสุดเขา อยู่ฝ่าย ฝ่ายตุลาการใช่ไหม
ค่ะ
นะเขาไม่เกี่ยวกับพวกนี้ นะพวกนี้ให้ความดีความชอบเขาไม่ได้เขาเป็นอิสระ นะเขายังพิพากษาจำคุกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีได้เลยถ้าทำผิดกฎหมาย
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกนี้เขาก็ ไม่ไม่มาขึ้นกับฝ่ายบริหารนะนะก็เป็นอิสระของเขาเพราะฉะนั้นใครจะไปสั่งเขาก็ไม่ได้นะ โดยโดยหลักนะ
อืม
เพราะฉะนั้นในโจ๊กสู้ไปพี่ก็เชื่อว่าน่าจะมีสิทธิ์นะเพราะว่า
อืม
ไอ้ข้อเท็จจริงต่างๆทั้งหมดเนี่ยนะ รวมทั้งข้อกฎหมายเนี่ย นอกจากพี่รู้แล้วก็ยังเห็นตรงกับคุณวิษณุเห็นตรงกับอัยการปรเมศเห็นตรงกับ อาจารย์ปริยาอดีตอธิการคณะคณบดีคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ซึ่งเราไปเราไม่ได้ รู้จักไม่ได้คุยไม่ได้รู้กันเลยแต่ว่า ในระดับเราในความเห็นตรงกัน แต่ระดับพวกนั้นนะมัน ถ้าพูดถึงในเชิงตำแหน่งหน้าที่ยกเว้นนายกนะ
ค่ะ
เชิงตำแหน่งหน้าที่มันต่ำกว่าเราทั้งนั้นนะหรือนายกโอเค ตำแหน่งอาจจะสูงกว่าเรา นะเพราะเราไม่เคยเป็นนายกนะแต่ว่าไอ้ความรู้ในเรื่องนี้เขาน้อยกว่าเรา นะเพราะฉะนั้น
อืม
มันไม่มีความแน่นอนนะก็ต้องอาศัย จังหวะเวลานะใช้เวลาหน่อย นะมันเปลี่ยนได้ไม่ใช่เปลี่ยนไม่ได้
อย่าง อย่างนี้พี่คิดว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะใช้เวลานานแค่ไหนเขาถึงจะจะพิสูจน์ตัวตนหรือว่าอาจจะกลับมาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้อะคะ
ก็ระยะเวลาใน ศาล ปกครองสูงสุดนะช้าที่สุดก็สามปีโจ๊กก็มีเวลาเจ็ดปีเนี่ย นี่ก็สู้ไปถ้าชนะก็ยังเหลือเวลาตั้งสี่ปีนะ แต่ระหว่างนี้นะ นะเขาอาจจะฟ้องเพื่อเอาความผิด นะในเรื่องปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบได้ นั้นในทางอาญาเราศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบ นะ ก็ทำได้นะครับอันนี้ไม่มีปัญหา
แล้วพี่พี่มองว่า